มาถามลูกค้าบ้านน้ำเคียงดินกันดีกว่าค่ะ ว่าทราบหรือเปล่าว่าการมาทานอาหารที่ร้านทำให้คุณมีส่วนช่วยลดการทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลยครับผม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลยค่ะ ยังไงนะ
หลังบ้านน้ำเคียงดิน EP นี้ก็เลยจะพาทุกคนไปดูจุดเริ่มต้นแนวคิดในการลดการทำลายสิ่งแวดล้อม เราทำยังไงกันบ้างเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดไปดูกันเลยค่ะ โกโก้ ในยุคสมัยที่ยังไม่มีใครตระหนักถึงเรื่องของโลกร้อน แต่ร้านบ้านน้ำเคียงดินได้หันมาใส่ใจในการรักษาสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่เปิดร้านจนถึงทุกวันนี้เป็นเวลา 24 ปีแล้วค่ะ โดยเราเริ่มจากจุดเล็ก ๆ อย่างเช่นการแยกขยะทั่วไปภายในร้าน ทั้งขวดน้ำ ขวดแก้ว กระป๋อง ถุงพลาสติก กล่องกระดาษ รวมไปถึงน้ำมัน เราจะมีการคัดแยกเก็บไว้แบบที่เห็นในคลิปนี้ เพื่อรอการส่งต่อและง่ายต่อการนำไปรีไซเคิลค่ะ ตลอดถึงการแยกขยะอาหารภายในร้าน สงสัยไหมคะว่าเศษอาหารที่เหลือจากโต๊ะอย่างกระดูกขาหมูเยอรมัน เมนูแสนอร่อยของร้านบ้านน้ำเคียงดินเนี่ยเราเอาไปทำอะไรต่อ ถ้าใครรู้เนี่ยก็เมนใต้คลิปนี้ได้เลยนะ กระดูกขาหมูเยอรมัน เราจะนำไปบดรวมกับเปลือกไข่ที่ได้จากในครัวด้วยนะคะ เมื่อบดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปผสมในกองปุ๋ยเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินกันค่ะ ส่วนเศษผักที่เหลือจากในครัวเราก็นำไปบดเช่นกันค่ะ เมื่อบดเสร็จแล้วก็นำไปให้น้องวัวตัวโตที่เราเลี้ยงไว้หลังบ้านได้ทานกัน ถ้าใครอยากรู้ว่าทานแล้วไปไหนต่อ EP หน้าเนี่ยมาหาคำตอบกันได้เลยนะคะ ส่วนเศษปลาเศษกุ้งเราก็ไม่ทิ้งนะคะนำไปเป็นส่วนผสมในการทำน้ำหมักชีวภาพ บอกเลยว่าต้นไม้ของเราเนี่ยแข็งแรงสุดๆ เพราะปุ๋ยตัวนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าขยะทุกชิ้นที่เกิดภายในร้าน เราทำการจัดการอย่างมีระบบ เพื่อสามารถทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมมากที่สุด
รู้สึกว่าเป็นการจัดการทรัพยากรที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยครับ แล้วก็ไม่มีเศษเหลือใช้ รู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของทางร้านเลยที่สามารถนำสิ่งที่มันควรจะเป็นขยะเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ได้
สุดยอดมากเลยค่ะ
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ก็ดีนะคะยั่งยืนรู้สึกว่าแบบก็อยากมาต่อเรื่อยๆ ดีค่ะ ก็ดีกับสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้โลกร้อนค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ถ้าใครสงสัยว่าเกิดประโยชน์ยังไงบ้าง กดติดตามบ้านน้ำเคียงดินไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนหน้ามาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ